皆さんこんにちは สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทาน
鉄鍋カツ卵とじ定食セット
กันค่ะ <laughs> ถ้าเราพูดเองก็คงจะแปลกๆกันเนาะ วันนี้เรามาทานร้านอาหารญี่ปุ่นแถวบ้านกันค่ะ คือร้านราเมงโคราคุเอ็นค่ะ คุณเห็นควันนั่นไหม ใช่ มันร้อนมาก แต่อันนี้แหละร้อนๆแล้วอร่อยดี <laughs> วันนี้บรรยากาศร้านค่อนข้างเงียบนะคะ เราก็เลยตั้งใจถ่ายเพราะว่ารู้สึกว่าอาหารมันน่ากินมากเลยทุกคนดูสิทงคัตสึกรอบๆราดด้วยซอสไข่เยิ้มๆมากับกระทะร้อน ผักดอง ข้าวร้อนๆและซุปหอมๆ มันนัวมากทุกคนมันเข้ากันมากและต่อไปนี้คือชาชูทงคตสึราเมงของพี่ชายเรานะคะ คือลองชิมและอร่อย คือนัว เดี๋ยวต่อไปฉันจะมาลองกินอันนี้ดู วันนี้ก็ให้เขากินไปก่อนอย่าไปแย่งเขาเยอะนะคะ แค่ชิมน้ำก็พอ ร้านที่เรามาวันนี้ตั้งอยู่ที่ปั๊มปตท.สาขาพระราม 4นะคะ ฉันชอบบรรยากาศอันเงียบ